สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มาต่อที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ626กันอีกเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมคลิปผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้หน้าช่องครับผมอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะผม on ครั้งแรกคือตอนกลางวันเลยนะ แล้วก็กิจกรรมคูณ2ด่าน master ก็ยังอยู่เอ้ยด่านระดับเทพยังอยู่นะ อ้าวแล้วก็นี่อัปเกรดเอ้ยได้ของหมดเลยเหรอเนี่ย ค่อยว่ากันระหว่างที่เรากำลังรออยู่เนี่ยนะครับ เรามาเล่นอย่างอื่นกันก่อนเนาะ ไม่ได้เคยเล่นอย่างนี้ให้ดูนะผม พอถึงเวลาตรงนั้นผมไม่ค่อยว่างนะ โชคดีนะครับวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นวันหยุดพอดีนะฮะแล้วก็ ช่วงปกติเนี่ยช่วงเขาจะแข่ง รอบถัดไปในประมาณช่วงประมาณบ่ายสามกันบ่ายสามบ่ายสี่วันนี้นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวันปกติเนี่ยผมจะไม่ว่างนะก็เลยไม่เคยได้แข่งสักทีนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรก็ลองดูได้นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าผมกลับมาอีกครั้งแล้วผมไม่ได้ลืมก่อนนะ <laughs> ไหนก็เข้ารอบแล้วขอไปตีกับเขาสักหน่อยได้ไหม มันดีนะฮะ11 ล้านไม่เคยไปตีกับเขาเลย มานะครับผมไม่ค่อยเอาใจใส่เรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่นะก็นี่เลยนะครับให้ดู heatran ก่อน <laughs> อวด heatran นิดนึงนะฮะ มาจนได้ครับผมบอกแล้วว่ามันต้องมานะฮะ เขาเรียกว่าฟลูทีมไฟนะครับก็สำหรับใครที่ดูคลิป EP ที่แล้วก็เปลี่ยนร่างให้ดูนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำรีวิวให้ดูเลยเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูแล้วกัน นะครับผมเขาเรียกว่า รีวิว heatran <laughs> อ่านออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับ ไปครับ ตกปลามหาสนุกนะฮะ เอามา ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับสำหรับ626ก็จะลง เฉพาะเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นแล้วน่าสนใจนะครับ แต่ถ้ามันตื่นเต้นทุกวันผมก็ลงทุกวันก็แค่นั้นไม่มีอะไรเฮ้ยทำไมเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไอ้นี่ผมมันหลุดออกไปอ่ะ เพราะผมเล่นเป็นสีทองไม่ใช่หรอวะ นี่มันต้องงี้ดิ 12.22 ล้านดิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อย สนามฝึกนะครับผมลงหมดนะฮะตรงนี้โอเค200กว่าแล้วนะ ฝึกสำเร็จฝึกสำเร็จนะฮะไป ตอนนี้แต้มมี 20,000 กว่านะครับ บอสยูเนียนไม่มีใครได้เกิดเลยนะครับตรงนี้ทีมขนส่งกันเลย ก็เดี๋ยวขนส่งกันหน่อยนึงก่อนที่จะไปเล่นทีมข้ามเซิร์ฟนะครับ แล้วเดี๋ยวประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรามา ไปเล่นนะครับพันธไมตรีแชมป์รอบคัดเลือก ที่ข้างในกันดีกว่านะฮะ ตื่นตาตื่นใจกันนิดนึงคือจริงแต่ก่อนผมก็เคยเล่นแหละนะฮะ แต่ก่อนไม่ได้แบบว่า ระยะเวลาที่เขาเล่นกันเนี่ยผมไม่ได้ ทำงานทำอะไรไงตอนนั้นอ่ะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> วัยรุ่นตรงไหนวะเนี่ยอ่ะมา วันนี้ว่างครับวันนี้ว่างน่าจะได้เล่นอยู่นะคิดว่านะ ไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็คงได้เจอกันนะครับในรอบที่2นะครับผม รอบแรกเหมือนจะชนะบายไปนะครับเพราะว่าผมยังไม่ทันได้เล่นเลยผมชนะผมก็เลยงงเหมือนกัน โอเคกดเข้าไปดิ กดเข้าไปเลยบัตร EXP นะครับผม อ่ะตรงนี้เนี่ยทำอะไรต่อวะลืมแล้ว ผมจะทำอะไรผมจำไม่ได้นะครับลืมนะเมื่อกี้ พูดไปก็งงไปเฮ้ยทำอะไรดีวะอะไรเงี้ย เฮ้ย 1,000 เลยเหรอโอ้โห ดีนะได้ 1,000 ใช้เพชรไป800เกิน700ครับรับไปอีก5เหรียญตอนนี้เหรียญแฟดผมเหลืออยู่ที่66นะก็คงจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วแหละนะครับผมโอเคไปข้ามเซิร์ฟกันเลยเพราะว่าพันธไมตรี มันผ่านรอบคัดเลือกไปแล้วเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ ขอลองหน่อยได้ไหม <laughs> ลอง แต่มันไม่เก่งนะผมบอกอะไรฮีทามยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เราได้ลองของใหม่นะฮะลองของใหม่ ลองของใหม่แล้วลองของแปลกนะครับ บาคุกาเมสอันนี้จะเป็น skill กลุ่มนะ skill กลุ่ม3 skill เลย skill นี้เผาไหม้ skill นี้ลดความโกรธของเป้าหมายเพิ่ม โอกาสการโจมตีอีกครั้งหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมใช้ skill นี้ก่อน skill นี้แจ่มๆเดี๋ยวไปอัพอีกหน่อยนึงนี่ก็จะ balance ไฟแล้วนะฮะเพราะว่าไอ้ไฟอีก2ตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นไฟที่เถื่อนแล้วนะ มันเป็นมาสไปหมดแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นใต้ดินกับโฮโอนะครับคืออัพสุดแล้วนะฮะ ตัวนี้กำลังตามไปติดๆนะฮะเหมือน อะไรวะ เหมือนเจ้า เรคอซ่าที่ผมปั้น นะครับผมตอนนี้เรคอซ่าก็เถื่อนพอควรนะฮะ จัดไปเลยฮะน้อง มา ตุบก็ให้ นี่ล่ะ เฮ้อเดี๋ยวผมใช้ skill ดินผมอยากดูอะ เฮ้ย skill ดินก็แรงเหมือนกันนะอ่ะ ulti เลย ฟู แรงจัดนะฮะผม อ่ะ เดี๋ยว ulti เก็บไว้ก็ค่อยใช้นะครับเดี๋ยวผมใช้ skill กลุ่มเดียวจะได้ผ่านไปไวหน่อย นี่ให้ดูเต็มๆนะวันนี้ไม่ได้ตัดในส่วนของ ทีมข้ามเซิร์ฟนะครับผมจะให้ดู heatran สวยๆงามๆให้ดูด้านหน้าดีกว่า นี่หน้าเกรงขามปะล่ะร่าง master อะ ตอนมันเป็นร่างธรรมดาเป็นแค่ตัวตุ่น <laughs> โอเคโคตรแรงครับบอกกันเลยครับเผาวอดวายจริงๆนะฮะ จริงมันเป็น skill ไฟที่แรงนะ ผมมองว่าเป็น skill กลุ่มที่แรงนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเจอ ulti 200% แล้วจะร้องนะครับ ด่านถัดไปนะครับผม เล่นเป็นเลคอซ่ากันบ้างนะครับ สลับกันไปจะได้ไม่ต้องเล่นตัวเดิมๆนะครับ skin ก็ชุดแฟชั่นก็ skin ใหม่นะฮะ ก็สอนวิธีหากันไปแล้วนะ ก็ไปลองดูกันได้นะครับทำได้อยู่แล้วสายฟรีชิวๆนะ ตูม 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 เอาละครับ wave สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ulti เลย ตุบ โหด <laughs> อ่ะต่อมาครับ ตัวโหดผมไม่ได้มีแค่นี้ครับ เรายังมีตัวโหดอีกนะฮะ ถือว่ารีวิวไปดูเลยแล้วกันว่าไอดีผมมีตัวอะไรเล่นบ้างนะ มีตัวที่เล่นได้เยอะมากนะครับ ผมสามารถฟอร์มทีมเล่นได้ในเกือบทุกทีมเลยนะ ยกเว้นพืชแมลงพิษ หินนะครับ แค่นั้นแหละที่ไม่มี เพราะว่าไม่เล่นอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ ตึบเข้าไปทีนึง ulti ไปเลยหนึ่งดอกครับผม โอเคครับ ก็ ยังได้อยู่กับเพื่อน ulti ได้อีกทีนึง คนอื่นไม่ต้องตีแล้วล่ะนะครับ มา โดน โดนครับ มา จัดไปทีนึง เดี๋ยวรอเขาออก skill ก่อน บางตัวมันก็ออก skill ช้านะ รอไปไม่เป็นไรนะครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเกมถัดไปก็จะเป็นยูโนวาแล้วนะฮะ ตาม step แหละผมก็ไล่เรียงตัวละครเล่นไปเรื่อยแหละผมไม่ได้ fix ตัวใดตัวหนึ่งไง ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะฮะ เพิ่มอรรถรสความมันนะครับผม ไปโหนี่สู้มานานแล้วเนี่ย เล่นค่อนข้างละเอียดอยู่ โอเคได้ถุงทองอีกแล้วนะครับ ด่านนี้เลยนะฮะ ต้องเป็นคิวของคิวเรมยูโนวานะฮะ ต้องให้เขาแหละนะครับ เป็นตัวเดียวที่ผ่านง่ายที่สุดแล้วตรงนี้ ไปครับ ไม่ต้องรอใครแล้ว รีบไป รีบเล่น รีบผ่าน รีบจบนะฮะผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบคัดเลือกถ้าไม่ลืมนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าถ้าไม่ลืม ลงไป ยังไง อย่าเศร้า อย่าเศร้านะครับ อย่าเศร้า โอเคครับ เว็บสุดท้ายแล้วนะครับ เล่นให้ครบให้ถ้วนนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ พยายามอย่าข้ามนะ เราเล่นให้หมดทุกด่านครับ ได้ของเยอะๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ ได้อุปกรณ์จับโปเกมอนด้วยนะฮะ ที่เอาไว้ลดเลือดอะนะฮะ อาราโอครับ ด่านนี้ยูโนวาต้องน้อยนอนครับ ว่าสามารถคิวมังกรได้หมดนะฮะ โอเคครับ เพื่อนร่วมทางครบแล้วนะครับ ไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> เอาไป ฆ่ามัน โอเคครับ wave สุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ skill นี้ก่อน โอเคมันลงมาแล้วใช่ไหม ลงมาแล้วก็ต้องตายครับ ไม่รอดหรอกจ้า ไปไหน ไปไหน เรียบร้อย อุ้ยมือโดนไม้ขออภัย โอเคด่านถัดไป ยังไปอย่างกันต่อเนื่องนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับผม โอเคไม่ต้องรอเลยครับไปเลยเดี๋ยวพาผ่านครับไม่ต้องห่วงนะ ใครเจอผมเนี่ย626โปเกมอน1ครับไปกันได้เลยนะ ผมพาผ่านทุกคนอยู่แล้วนะครับไปด้วยกัน ผมไม่สามารถบอกได้ผมจะเล่นช่วงไหนแต่ประมาณช่วงนี้แหละ2คูณ2 <laughs> อ่ะ ครับเวสุดท้ายครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะแบ็คไวท์เนี่ย ผมก็เน้นย้ำเสมอแล้วว่ามันค่อนข้างเก่ง แต่ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วผมมียูโนวาเก่งกว่า <laughs> แค่นี้เอง ถ้าไม่เก่งกว่าก็ไม่รับประกันนะฮะโอเคเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยว่า ID เนี้ยนะครับเอาไปปั้นนะถ้าเอาไปทำ VP นะโคตรเก่งอะนะครับผม อันนี้ไม่ได้อวยนะฮะแต่ว่า พื้นฐานสายฟรีมันได้ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเอาไปเติม VIP นะผมบอกเลยว่าเถื่อนโคตร คือผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครที่เอา ID นี้ไปต่อนะครับไปต่อที่ ID เนี้ยครับ แนะนำว่าอย่าเล่นสายฟรีเหมือนผมเลยนะครับมันเหนื่อยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเก่งอยากจะกระก้าวกระโดดก็แนะนำให้เอาไปเติมได้เลยนะครับ ID นี้ถือว่าเก่งเก่งเลยล่ะถ้าเอาไปเติมอะนะครับ แต่ผมว่าเล่นสายฟรีอยู่แล้วไง wave สุดท้ายครับอันนี้ wave สุดท้ายมันจะถึกหน่อยนะ ใครที่เล่นแล้วก็น่าจะจำได้อยู่นะครับ เล่นด่านนี้ก็น่าจะพอแหละเดี๋ยวเราไปรอเล่น arena กันดีกว่า โอเควันนี้ก็เล่นมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะ20 นาทีได้แล้วมั้งเนี่ย ภารกิจโหช่วงนี้ภารกิจมันชุกมากๆนะครับ เยอะจริงๆนะฮะ ล่วงไปดิครับอีวาร์ส อันนี้ต้องตี2ฮิตนะฮะเพราะมันยังเหลือเลยอีก1ขีด โอเคเอ้ยยังเหลืออีก1อ่ะเนี่ย นี่อ่ะก็ตายอย่างเครียดไปดิเรียบร้อยครับโอเคได้ของกันหมดแล้วนะครับผมได้บัตรมา8ใบ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับก็ ทำ quest ภารกิจอัพพลังกันนะครับ ตอนนี้ก็พลังนี้ก็11ล้าน โอ้โห เดี๋ยวเข้าไปเล่นใหม่นะครับมันหลุดเด้งออกมาหมดแล้ว โอเคก็เข้าไปเล่นต่อ ท่าต่างๆนะครับ ทีมต่างๆไม่ยากครับตรงนี้ พอมันครบจำนวนของมันมันก็เด้งออกเป็นเรื่องปกตินะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็วนนะครับเข้าให้หมดนะทั้งหมด8ยิมนะฮะอย่าให้เหลือเลย นะครับ ต่อมานะครับก็ไปเก็บแต้มโอ้โหโอเคภารกิจสนุกกันต่อนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการลด เลเวลเอาแล้วกันเนาะตรงนี้ล้างเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะฮะ ต่อเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีลง อะไรวะสนามรบอะไรวะ ฐานปฏิบัติการคันโตด้วยนะครับ เก็บของไปอัพสนามรบนะฮะ โอเค โอเคครับ300เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตี ลังนักล่าก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ เรียบร้อยครับเซ็กคลอม เซ็กคลอมเซ็กคลอมไปครับต่อเลยนะฮะ ก็พยายามทำให้หมดนะไอ้ตรงเนี้ยอย่าให้เหลือนะ ตอนนี้ master ก็เต็มสูบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับ นี่เลยที่ผมบอกเลย full team ไฟนะครับ ตรงนี้เจ๋งๆเลยล่ะนะครับบอกก่อนเลย อย่าไปลงบู๊กันนะครับ โอเคนะครับ เป้าหมายของผมเนี่ยก็คือ เลเวลนะครับ100นะฮะ ในเร็วๆนี้นะฮะ เพราะว่านะครับด่านผจญภัยของผมเนี่ยมันยังไม่ยอมให้ผ่านนะฮะ มันบอกต้องมีตัวละครเลเวล100ก่อนมันเหลือ2ด่านสุดท้ายอ่ะที่เป็น master ถ้าเลเวลไม่ถึง100มันจะไม่ปลดล็อกให้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมจะต้องรีบดันเลเวลให้ได้มากที่สุดนะฮะ แต่มันก็ดันยากอยู่นะครับเพราะสายฟรีนะครับ VP0 นะฮะพลังกายมันก็มีน้อยเนาะ สิทธิในการเล่นด่านก็จะน้อยด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับยังพอมีเวลาอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เลเวล100ภายในสิ้นเดือนนะไม่รู้จะได้ไหมนะ จัดไปนะฮะ นี่ผมก็ auto เหมืองแร่นะครับ โอเค auto สบายเลยนะสบายๆนะครับผมตรงนี้ โอเค จำสุดละบอกก่อนเลยตรงนี้ <laughs> โอเคนะครับ ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าจะเหลืออะไรนะ เหลือ ไอ้ tower ต่อสู้นะระดับยากนะครับแล้วก็ป่าไม้เขียวชอุ่มยังไม่ได้ลงนะ auto ไปเลยยาวๆนะฮะ โปเกมอนตัวถัดไปนะครับที่ผมจะปั้นนะนอกจากฮีทรานเนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ฮีทรานเนี่ยก็เหลือแค่อัปเกรด skill นะให้มัน เลเวล98 ตามเลเวลนะแล้วก็ ยัดใบแม็กให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเทพแล้วแหละ อีกตัวนึงเนี่ยที่จะทำ เลยนะครับใน EP ถัดๆไปเนี่ยก็จะเป็นมาชาโดนะผมจะทำทีมผีอีกทีมหนึ่งนะฮะ โอเคเพราะว่าสุ่มมาชาโดมาตั้งนานแล้วตั้งเดือน2เดือนแล้วยังไม่ได้ปั้นเลยเลเวล1อยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวมาปั้นมาชาโดกันนะครับแล้วก็ทำ master ด้วยนะฮะ ตัวไหนที่ผมปั้นผมจะทำ master ให้หมดนะฮะ โอเคตอนนี้ master ใน ID นี้นะครับ สายฟรี VP0 มีทั้งหมด7ตัวแล้วนะฮะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็เหลือเลเวล100นะเหลืออีกหน่อยนึงนะฮะก็จะเกินคาดแล้วนะครับ เล่นมา ระยะหนึ่งนะครับผม ทำคลิปลง EP ไปก็270 up หมดแล้วนะฮะ ก็สำหรับ ID นี้ก็ รีวิวนะครับขายไปแล้วนะ ก็รอคนมาสานต่อนะครับ ระหว่างนี้ก็อ้าวเวรกรรมโอ้โหเจอ full team แบ็คไว้นะฮะ อ่ะโอเคจบเลยระหว่างนี้ก็จะปั้นไปเรื่อยๆให้นะ แต่ว่า ไม่ได้ปรับอะไรนะครับก็เท่าเดิมนะ ถ้าได้ไปนี่ก็คือเก่งขึ้นกับเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าผมสะสมไอเทมแล้วก็อัพพลังให้ โอเคเดี๋ยวเอาทีมไฟไปบูกันดีกว่าตอนนี้กำลังเห่อ heatran นะเมื่อสัปดาห์ก่อนเห่อเลคอซ่านะครับ <laughs> เป็น2ตัวที่ผมเพิ่งจะทำ master ในเดือนนี้ด้วยนะฮะเดือนนี้ผมทำ master ไป 2-3 ตัวเลยนะฮะถือว่าดีมากๆนะครับ นี่เรียบร้อยนะ โอเค อูแรงอยู่อะนะครับ นี่ยังอัพไม่สุดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าคงไปได้ไม่ไกลหรอกคงเล่นได้ไม่ไกลเท่าทีมผสมของเรานะที่ได้ 40-50 ด่านนะ อันนี้ยังเก่ง 30 ด่าน ก็ดีแล้วนะ นานๆจะได้เล่นทีมไฟกับเขาบ้างนะฮะ นี่แหละเป็นทีมไฟที่สุดๆยอดที่สุดละมีแต่เปลวเพลิงเห็นไหม อยู่รอบๆตัวนะครับทั้ง3ตัวเลยนะฮะสุดยอดเลย ลำพังร่าง master นะครับมันก็เป็นเหมือนออร่าสีทองทองเหมือนเปลวไฟอยู่แล้วนะฮะ นี่เจอ เอฟเฟกต์พิเศษของ heatran เข้าไปนะครับไฟลุกกันทั้งหมดเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผม บางวันผมก็จะลงป้ายดีใหม่ทั้ง3เซิร์ฟเลยนะ บางวันผมก็ลงแค่2เซิร์ฟนะครับ อยู่ที่ว่าผมทำทันหรือเปล่า ถ้า ID ไหนมันไม่ค่อยมีอะไรจุดเด่นผมก็ไม่ทำลงนะ แต่พอดีว่าวันนี้มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะครับแล้วก็มีการอัพพลังได้เยอะด้วยครับ เดี๋ยวผมต้องไปลง อีกหมวดนึงด้วยนะเนี่ย โอ้ด่าน19ก็เริ่มท้อแล้วครับยากแล้วนะฮะ โดนไปเลยครับเรียบร้อย ไงเงิบไปดิ เงิบไปดิ <laughs> เงิบไปดิครับตีแล้วอุ้ยเอ้าแม่งเวรกรรมแม่งใช้เอฟเฟกต์นะครับยุกซี่ ตีไปแล้วแม่งได้เลือดนะครับเลือดเด้งพรุบขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยล่วงไปดิ โอ้ยแรงว่ะนะฮะใต้ดินนี่แม่งแรงสุดๆแล้วนะฮะ ลุยกันต่อนะครับตรงนี้ ตูม ก็ฝากน้องๆกดนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เพราะว่าทางช่องลงคลิปค่อนข้างถี่นะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป สั้นคลิปยาวคลิป short นะฮะก็วันหนึ่งลงมี 6-7 คลิปได้นะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่าผมลงคลิปค่อนข้างถี่ถามว่าทำไมต้องลงถี่เพราะว่ามันมีเนื้อหาต้องทำเยอะ นะครับอย่างป้าย ID ใหม่ผมต้องทำลงทุกวันอยู่แล้วเพื่อดูพัฒนาการของ ID ใช่ไหมฮะ ไหนจะมีรีวิวโปเกมอนอีกนะครับหาของต่างๆกิจกรรม วิเคราะห์ ID ฝากขาย ID คือมันเป็นสิ่งที่มันต้องทำลงทุกวันเลยตอนนี้มันก็เลยต้องค่อนข้างหนักนิดนึงนะสำหรับผม ไหนจะเกมโปเกมอนอื่นๆก็ผมก็เริ่มตัดไปบางเกมแล้วนะฮะไม่ไหวจริงๆนะครับที่กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นโปเกมอนยูไนท์นะ ทำไมต้องทำโปเกมอนยูไนท์เพราะว่าผม ชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าเกมนี้มันเล่นกับเพื่อนๆได้เล่นกับคนรู้จักได้น้องๆได้ใช่ไหม ก็อาจจะใช้โปเกมอนยูไนท์เป็นสื่อในการพูดคุยกันได้นะครับ ก็เลยกลับมาเล่นโปเกมอนยูไนท์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีโปเกมอนอัพมา10กว่าตัวเลยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าเล่นขึ้นหน่อยนึงนะฮะ ส่วนโปเกมอนเกมอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ทำลงแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นอัพกิจกรรมส่วนใหญ่นะฮะแค่นี้ก็ 6-7 คลิปต่อวันแล้วไม่ไหวแล้ว โอเค ผมยังติดค้างน้องๆไว้อยู่เกมหนึ่งด้วยเนี่ย2เกมเกมหนึ่งโปเกมอน X Nuzlocke เนี่ยมันยังทำไม่จบเลยนะ สู้ถึงยิม8แล้วนะครับว่าจะทำต่อให้จบทัวร์นาเมนต์ไปแล้วก็สู้จตุรเทพแล้วก็ปิด EP ไปนะครับแล้วก็เล่นภาคอื่นต่อ เดี๋ยวกำลังจะไล่ทำ โอเคผมกดออกกันเลยแล้วกันเพราะว่าไม่มีผลอะไรแล้วไม่ได้ตีกับเขาเลยเมื่อกี้ นะครับเขาเร็วกว่าเราเยอะเลยนะฮะไฟฟ้าเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับเรียบร้อย ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับ ก็ลำดับถัดไปครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเคลียร์นะครับ ต่างๆนะครับ โอเคตอนนี้นะครับยูเนียนเราเลเวล8แล้วนะ ก็เข้าใกล้เลเวล10แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เอา heatran มาเล่นก่อน <laughs> อยู่นิดนึงครับ โอเคนะครับ ได้อยู่นะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นลงมาทำไมตีอะไรหรอกนะฮะเพราะว่าเขาแข่งกันแล้ว แข่งกันจบเรียบร้อยแล้วครับแข่ง Master แล้วด้วยนะ เราก็รับไอเทมกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะ หลายคนก็รับไอเทมกันแล้วนะฮะ ได้ดีเอ็นเออะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีโหมด PP ที่เล่นได้เนี่ยก็จะเป็นพวกไต่แรงนะกับสหพันธ์นะฮะ ซึ่งไต่แรงนี่ผมก็ยังไต่ไม่ขึ้นนะ ลองไปสู้อันดับ 20 นี่คือเอาลงยากมากนะฮะ มีครั้งหนึ่งชนะได้อยู่นะครับ แต่ว่าข้ามวันก็โดนกลับตีคืนเป็น 21 เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็โอเคครับยังพอติดแรง20 อยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะฮะ เต็มที่แล้ว ID VP0 นะ ถ้าเอาไปเติมหน่อยนี่คือเก่งเลย ID นี้เทพเลยนะ ก็ สำหรับคนที่เอาไปสานต่อก็ ขอเก่งๆเลยนะครับ จัดไปนะฮะ เดี๋ยวแนะนำให้เต็มที่นะ แนวทางการไปต่อนะฮะ ช่วยกัน ผมเล่นหลายเซิร์ฟแล้วไง เซิร์ฟนี้ก็เริ่มอิ่มตัวนะฮะ เพราะว่าได้ทุกอย่างแล้วอะนะครับ เล่นครบทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะ พลังก็ 11-12 ล้านแล้วนะฮะ จริงๆมันอัพได้ต่ออีกเยอะเลยนะ ID นี้นะ 20-30 ล้านได้เลยนะฮะ ถ้าเล่นถูกจุดนะฮะ อัพถูกจุด โอเคนะครับ ก็ดันพลังกันดีกว่านะฮะ ได้เวลาแล้วนะครับ พลังของข้า <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> เคลียร์เป๋าหน่อยแล้วกันนะ ประมาณนี้ ก็ซื้อ พวกเศษชิปเก็บไว้แล้วกันนะครับ ก็จะทำกัดหลอดไว้อยู่ อันนี้ก็ซื้อเก็บไว้นะ อาร์เซอุสวันละ 3-5 ชิ้นแล้วกัน เอาไว้ย่อยเป็นพวกเศษชิปทั่วไปเนาะ อันนี้ก็ซื้อไว้หินลึกลับครับ เอาไว้เปลี่ยนร่างโปเกมอนบางตัวที่มันเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มทำสมุดแล้วนะครับ ก็คือ อัพสมุดนะฮะ เปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างอะไรครับ ให้ได้ stat นะฮะ พยายามสะสมโปเกมอนนะครับ ให้ได้เยอะๆนะฮะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มพลังได้ อันนี้ผมตียันหมดเลยนะ ยันสีเขียวนี่คือได้ไม่ถึง200เลย ถ้าได้ครบเนี่ยผมก็จะไปเปิด 12 ช่องต่ออีกตัวอื่นนะ โอเคครับ ยอดเยี่ยมเสมอ อัพไปเลยครับ ตันที่ 98 แล้วนะ ตอนนี้ก็ไล่ใส่ดิสทองนะครับ skill ยิมสีทองไปบ้างแล้วนะฮะ ที่พอจะมีนะครับ อัพไปเลยครับ 11.2 ล้านนะ ตอนเริ่มคลิปนะ น่าจะจบที่เกือบแสนได้นะ เพราะผมกดอัพไปเยอะมากอะนะครับ EP เนี้ย โอ้ โอเคเลยนะครับ ได้มา 60,000 แล้วนะ เอาอีกสักหน่อยสัก 70,000 เนี่ย น่าจะได้อยู่มั้ง 70,000 เดี๋ยวขอดู อัพสุดท้ายก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน อาจจะไม่ถึงแสนหรอก แต่ว่าก็ 6-7 หมื่นนี่ถือว่าเยอะนะ ปกติผมจะได้ประมาณ 3-5 หมื่นต่อวันเองนะครับ สายฟรี ได้แค่นี้แหละเต็มที่นะ เดือนนึงก็ตกหลายแสนอยู่นะ พลังก็โอเคอยู่ น่าจะ 12.7 ได้อยู่มั้งนะครับ เดี๋ยวดันตรงนี้หน่อยก็ได้แล้ว 12.7 โอ้ไม่ได้ไว้เต็มว่ะ อ่ะนี่พอจะได้อยู่นะครับ ถ้ากวาดล้างได้ก็จบแล้วเนี่ย พูดถึงนะ แล้วก็ไปเปิดตรงเมื่อกี้นะครับ เป็นตีบวก 33 34 ไป ก็จบแล้วนะฮะ EXP ก็ขึ้นด้วยนะครับ จะได้เลเวล 99 ไวๆนะ ไหนขอดูหน่อยดิว่ายังไง เต็มแล้วนะครับ ไม่เหลือละ บวกไป เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ ได้มา 73,000 นะวันนี้